คูดไล่เลยบัดนี้
รอดถูเงาหมอยเลย
ว่าเสื้อคูดก็คูดพีได้นี่ ดินสูดเนาะสูดมาพี
เดี๋ยวต่อหาหมอยนี่ครับ
เคยจะหอดละแล่นเฮ้ย
ยังเฮ้ยมันเชื่อคม
เชิงนั้นเลย
เอาได้เลยทุกคนเลยนะ ใช้เวลานี้สองชั่วโมงเต็ม
จนจะเป็นสารวิน
ๆ
ต้องเลยเนาะเด็ก
ฟ้ากระดังเนาะ ฝนก็จะตกพอดี ฮอดโคบเราเอาลูก กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขสุขคนบรรดาท่านที่มาเบิ่งมาชม มื้อนี้ก็มีโอกาสมาดงมาป้ายทุกคนเลยไม่ได้ออกมาได้หลายมื้อเลยนะ ในผ่านเพิ่นโทรเอาก็ คิงบ่ได้ทุกคนเลยก็เลย พากันมาอีกมื้อนี้นะ มาพร้อมทีมงาน สามสี่ คนทุกคนเลยแม่ในผ่านเพิ่นก็ไปนำมื้อนี้นะ เราสิไปหาเก็บผักแด้กันมันมีผักกันนะแล้วก็ หามาไหมเป็นน้ำมันเลยทุกคนเลยมาปางมาไหม กำลังเป็นนะตอนนี้นะ เดี๋ยวไปลุ้นไปติดตามเบิ่งทุกคนเลยว่ามันสีมานบ่มื้อนี้นะ หรือว่ามันสีได้เพิ่นนะก็ยังมีจักเลยนะ เดี๋ยวไปลุ้นไปติดตามเบิ่งมีพันสี่มานำมื้อนี้ทุกคนเลย ทีมงานอีกผู้หนึ่งนะ อ่ะเดี๋ยวไปลุ้นไปติดตามเบิ่งนำกัน กำลังเดินทางทุกคนเลย ส่วนในผ่านเพิ่นก็ ย่างก้อนเลย ผ่านออกมาย่างก้อนเลย คอยย่างน้ำลังนะ พาน้องมาไปเลาะหาเล่นทุกคนเลย ขันมันลงนะมันแดดหึงเลยยันถ้ามันบ่ลงแล้ว ทรงหลังนี่ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ได้ ทรงหลังนี่นะ คือสุดก้อนกับพันบุญมานำก็ได้หลายโตเติบทุกคนเลย นะเดี๋ยวไปลุ้นเบิ้งวันนี้นะมันมันสิมานคืองดก้อนบ่ ขันมันมานแล้วก็โยถือว่าสมควรอยู่ได้ ยางมานี่ก็หึงเติบเลยทุกคนนะ เดี๋ยวเราก็สีไปหาลงรูปภูแล้วบ้านนี้นะ รูปภูอยู่ต่อหน้าพุทุกคนตอนนี้ก็ยังปวดทันได้ได้ไปเลยเลย น้องหมาก็สมอยอยู่ จากมันสีมานอยู่บ่มันนี่ เบิ่งคือมิดสมอยอยู่แท้ มาฮอดทางลงเลย อาจจะลงไปหาอยู่แถวรูปนี้ทุกคนนะบางทีก็เลาะตะลิ่งนี่แหละ บางทีก็ห้ามโหยไปฟ้านะเดี๋ยว ไปเบิ้งว่านายพรานเพิ่นสิพาไปทางเลิศนะ มันสิมานบอกมันนี้ก็ยังมีจักเลยมันนี้นะ โอ้โห โหดขนาดทุกคนเลย เสียงบุตองกระดังเลย มีตั้งแต่ทำแถวนี้ มาถือขึ้นแล่นทุกคนเลย แต่ว่าแล่นนะขึ้นก้อนแล้วคนเห็นแล้วนะ น้องขึ้นกงไม้กงนั้นเลยนะ เดี๋ยวเฮาสีอ้อมไป เฮาสีอ้อมไปทางพุ่นนะอ้อมเฮาไปเบิ้งพวก นายพรานเบิ่งคอยไปเลยเห็นเห็นมันขึ้นก้อนเลยทุกคนเลยเดี๋ยวเฮาไปเบิ้ง น้อยเยอะก็ยังมีจักนะมาถือขึ้นแถวนี้แต่ว่า มันขึ้นก้อนทุกคนเลย เดี๋ยวเฮาเฮาไปเบิ้งก้อนมานี้นะ คือว่ามีโกนนะเดี๋ยวเฮาไปเบิ้งก่อนว่ามันสิเฮาโกนหรือมันสิขึ้นเทิงคือว่าขึ้นเทิง ไปไปเบิ้ง แล่นตัวนั้นยังทันได้เอาซ้ำทุกคนนะ จากน้องมาไหลไปเลยอยู่เทิงผู้คอย ปีแต่ทีมงานมาผีก้อนนะ มาเบิ่งเสียงหมาก่อนทุกคน อย่าแล้วบ่ มันอยู่ไกลขนาด เฮ้ยอย่าแล้ว สงสัยไหลฟ้านมันไหลไปเลยไปน้ำนั้นเลยทุกคน อย่าเห่าเลย โอ้ยตกใจเบิดมาเลยน้องมากันนะ สงสัยไรเนยเยอะทุกคนเลยมันบ่ทันเบิ่งนี้นะ แต่ว่าเชื่อเฮาเล่นมันสิอยู่บงเก้า อันนี้แบบไหล แบบแบบไหลไปทะพีเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเฮาก็สิอ้อยไปหาทีมงาน อยู่กกทำอีททุกคนกกที่มา บ่ได้เฮาดอกตัวนั้นนะแต่ว่ามันหื้นก้อนนะ เดี๋ยวเฮาก็สิไปพีเอาบ่ สัตว์หื้นยะแถวนี้เนาะ ว่าว่าเจอหื้นก็หื้นยะเลยนี่ กกเป็นก็แล่นอยู่นะ กายมันเล็กโกนแถวนี้เนาะ ฮอดงาครบนั่นเลยเหรอวะ สูงโคตรสูงเลย ยันหื้นงาป่ายเพื่อเล่นเสียซ้ำนั้น เฮาสีมาตัดเอาไม้กระโตนทุกคนนะ ตัดเอาไม้กระโตนไปถังเบิ่งนะ เพราะว่านายพรานเพิ่นหึ้นแล้วก็บ่เห็นหึ้นกงไม้คือๆหึ้นบ่เห็น เฮาต้องได้ใช้ไม้กระโตนนี่ถังถังเบิ่งก่อนว่ามันอยู่แถวนั้นบ่ เดี๋ยวเฮามาตัดเอาก่อนทุกคนนะ เพราะว่านายพรานเพิ่นก็หึ้นบ่ฮอดเพราะว่ามันไม่มีไม้หึ้นนะ มันสูงพวกละฮะ มาตัดเอามันไปอยู่งาเลยมันไปงาไม้แล้วบ่เนาะ อ้องาเดียวบ่เนาะ ฮะ ไปเชื่อฉันเนาะ เฮาโกนมาลงมาเฮาโกนบ่ เล่นงาเด้ไว้พุทธเลยเสียห้องเว้านี่ ฮะ งาดอตัวเด้มาตัวเจ้าถังนะนะมันอยู่ข้างไหม เออ น้ามันเป็นกระดาบอยู่ดอกนะเพราะตะดำกระทุมอยู่
ซ้ำตัวผู้เหนียวนี่บ่
เยอะเติบได้เบิ่งนี่นะ
เอาเฮามาเตอร์นี่บุ
เออยังข้าวนั้นแหละ
เออ
ถังลงน้ำงาไม้เลยบ่ แล้วถังเบิ่งหั่นแหละ อันนี้นะโหล้อลีเคล็บเคล็บอยู่นะ ไม้เจ้าจะถือเลยนะ เด้ขึ้นเชิงเชิงด้วยนะ เออเชิงนั่นแหละนะโหมันเห็นปะ ท่านละ ไปเชื่อละ โตเลยทุกคนนะ ช่อง มาเฮาทำทุกคนนะ มาไล่บ่ทัน ตัวนึงตัวนึงพวก แม่มาโลปลายพวกนั้น
โอ้โหปล่อย
เล่น
โลห้าวจ้ะ
เยอะเลยขนาดโหมันก็บักใหญ่ คูดไล่เลยบัดนี้
พูดละหลงเงาไม้เลย
ว่าเชื่อคูดก็คูดพีได้นี่
เห็นอยู่ได้ง่าย เห็นหางง่ายมั้ย กันคือ
มันละมาทางเลยทางนี้
แล้วมันเยอะก็ตัวผู้เหนียวสมซี่
เยอะนั่นเลย
ลื่นเลย
นี่
โอ้ยตอนตัวอยู่เทิงนี่คำบักใหญ่หนึ่งโหมัน
อืม โตลงมาก็มันโดดไปเสียแต่ล่ามโบโนเพิ่นเลยเฮา เห็นไหม
ดำๆนี่นะบ่
เออเล่นเลยนี่ ตอนเจ้าเห็นนะนี่น้อยปลายมันนะ
เออ
ตอนเจ้าค่อยๆเบิ่งอันนี้เยอะเลย
บนบนแนวแนวสุดเลย
อ๋อมามาก็มีเทิงนะ
โยมาก็จะแข้งเฮาค่อยๆเฮาไปเบิ่ง
มาถึงนะ
พ่อกลับแต่ โกนห้องผมก็บ่ มันก็มีท่านมันก็หกก็เลยได้อยู่นั่น
โอ้ยชอบมาวิทยุนะเล่นมาผีเหลวไหวเล่นสำนี้นะ
อืม
ตัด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 เลย โอ้ยเจ้าโย่สมูจะเห็นแล้วโคยลงมา
มีพลึง
บัดถังมัน
<laughs> ตอนทั้งก็โหรู้นี่รู้นี่
ว่าดิจ้ะว่าจะสู้หรือว่าดีกำลังบ่ อย่างนั้นผีโค้งมึงจะเป็น
<laughs> อีเม บางเขาอีก
ก็กว้าง
ดินสูดเนาะสูดมาพี่
เดี๋ยวตอนทำไมนี่เฮ้ย
ไปเยี่ยมมึงมันตีมึง
อืม โอ้คุด
มีแม้บอกมีถึงกันยังจะน้อยมาเล่นเนาะ
มองอยู่ไกลอยู่เลย เรียนมันอยู่พี่
ผมให้เชื่อจะเขาเอามันนะคอนนั้น
ต้อง
สอดแล้วบ่
อืม
มันไปอยู่นั่นเลยนะ ยังเห็นอยู่บ่เฮ้ย ของเก่าเนาะ
หมดโยก
เพราะว่าเสื้อคูดก็พอดีโหมัน เนี่ยทบืนมาหดผี
หมดโยกเลย
ประมาณ หมดโยนเนาะ
เดี๋ยวกูเด้อ
อืมเคยจะหอดละแล่นเฮ้ย
ยังเลยมันเชื่อคม
อืม
เชิงนั้นเลย นั่นเหรอเชิงนั้นเลย
ไก่ มันขึ้นมาเล่น
มีหันฮอด
แล่นอยู่พี่
เอ้า
ฮะแน่นอนบ่
หมาขึ้นไปนั่นนะ
แน่นอนบ่
เอ้า
หมาอยู่เตอเล่นคือ
หน้าหมาอยู่นี่
บ่แน่บ่
เล่นคุก
แน่บ่เทก
อืมเคยจะฮอดแล้วเนาะ
อืมเคยเห็น
ขุดอยู่เตอขุดไหม
เห็นหมาแล้ว
อืม
หมาไม่เห็นแล้วหมาเลยนะ
เห็นมาแล้วบ่
อืม
เล่นกับหมาไก่กันซ้ำเลิกเสาะหนึ่งได้ปะ
บ่ฮอดนะ
โอ้ยเห็นมา ยัง
พี่ อยู่มุงนี่นี่นะ
อ่าเสิงหมานั่นนอนพุ่นวะ
เสียงหมานี่พี่
เคยจะฮอดแล่นๆเว้ย
อืม
อืม เสียงมาโกอกลุกอยู่ ผ่านหามจกเอาอีกแล้ว จกเอาขี้ดินอ้อมีแมนจกเอาเล่น ดึงโหมันละเฮ้ย ยังจกเอาขี้ดินอ้อ
อยู่สิเลยเฮ้ย คือมันเห็นเลยนี่นะ
เขายังโคมเมืองแต่เติมเสียอยู่บนเก้า
ไปเยี่ยงโคมมึงดูไปเยี่ยงโคม อันนั้น ยังอยู่ไกลซ้ำนะ
สิรู้สึกเห็นเลย
ถูกใจตัวนี้
เอาเลยทางนี้กับปื้งอยู่เห็นเลยใช่ ฮะ
แง่แง่สิเด้อ
พอได้ทาคุบก็ได้เสียอยู่หูนี่พอได้เด้อ
โคมเข้าป่าไปสิเด้อ
โคมโคมโคมตัวพี่นะพี่เอา
มา มาเอาจังแง่
อืมนี่ไหม
แกงมา
ไปพุ่นแล้วบ่ ทาคุบเท่านั้นเลยจ้ะ ออกมาหูนี่เขาคุบเอา มันมีเห็นกระโตมันทั้งเฮานะครับมันหักเซาะเด้ นี่เนี้ย
สิงได้ไหม
หึ
หืม
หมายถึงบ่ซะ มายาวกว่าหันบ่เฮ้ย ติงละ
โบมเห็นบ่
อยู่บนเก้า เห็นเลย
เห็นบ่ไหม
กินมวยกินมุ่น
เอาได้เลยทุกคนเลยนะ ใช้เวลานี้สองชั่วโมงเต็มๆ
จนจะเป็นซาลาวิน
เยอะเติบ เพราะว่ามันน้อยซ้ำกับแก
ลิงลิง
ซ้ำ
ลิง
บ่ บ่ เออโอ้ย ตั้งใจเนาะเด่น
ฟ้ากระดังเนาะ ฝนก็จะตกพอดี ฮอดโคบเราเอาลูก
เยอะลืนเลยเนาะสมศรี
อืม
เยอะลืนตัวเหี่ยว
นิดหน่อย
เนี่ยเขาทำตัวขายป้าปั่นสิ
เออ ครับ
ว่าเลยตัวขายป้าปั่น
อ่ะ ได้แล้วทุกคนเลย ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงปลาย เราก็สีไปต่อนะว่าเสื้อไปก็ คือสีไม่ได้เลยทุกคนนะเพราะฟ้าดังมากแล้วนะ มืดฝนก็มันจะ มันละไปฮอตเชอร์แล้ว เดี๋ยวฮอตสีไปล้างกระโตอยู่ห้วยก่อนทุกคนเลย เพราะว่าขั้นค่ายพวกกันละ เดี๋ยวเราไปหากินน้ำก่อนทุกคนเลย อ๋อแต่ ใช้เวลาสองชั่วโมงกว่าๆอยู่ฮัน เพื่อสิได้ตัวหนึ่ง โอ้มาให้อันนี้มาให้สุกนะ อืมตัวไม่ต้องมาให้ทั้งหมดนี้นะ หน้ากกมันอยู่นี่ น่าจะมีแนวมากินได้นี่ โอ้มีแนวมาฝึกมึงเนาะทุกคนเนาะ ไป เดี๋ยวเราสิลงห้วยไปแล้วทุกคนเลยไปหาล้างกระโตได้ กระโตมีแต่ขี้ฝุ่นขี้ดิน หลังจากเราพักผ่อนกินน้ำกินข้าวแล้วก็เสียเดินทางต่ออีกทุกคนเลย จักสิได้หรือไม่ได้โตต่อไปก็ยังบ่จักนะ โอ้เสียงนกเป้านะ มันเยอะเฮามากินมาให้นี่ เฮาสิลงลูปตัวนี้ต่ออีกทุกคนเลย หลังจากที่เฮาได้แล้วก็ เฮาพักกินข้าวแล้วเฮาก็ย่างมานี่ก็ไกลเติบเลยได้ เห็นห้อยควัดทุกคนเลย อาจจะเหม็นไปเลยแล้ว ในผ่านเพราะว่าเล่นนะนะ มันควัดกินเนื้อนั้นไหมนะ แมงขนูนก็ยังยั่งอยู่นะ นะ น่าจะอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวเราลงไปหาหวานหาอยู่ทางหลุมนี่ทุกคน กกไม้เยื่อลายนะแถวนี้นะเดี๋ยวลงไปเบิ่งย่านเท่ามันบ่ลงเลยทุกคนเลย เพราะว่า ตอน หลังๆนี่นะ มันฟ้าดังนะฝนจะตก แล้วก็ตอนนี้พัดหญ้าแล้วแบบ แดดก็กำลังจะออกทุกคนเลย เดี๋ยวไปลุ้นเบื้องตอนสำคัญทุกคน ว่ามันสิมานบ่ ทีมงานเพิ่นลงก่อนแล้วพวก ที่คอยสิไปน้ำลังทุกคนเลย เดี๋ยวเราสิลงผ้าลงไปทางนี้แหละ ไปหาเลาะเบิ่ง ตอนนี้เราก็ขึ้นมาวิทย์ผู้แล้วทุกคน เพราะว่าเราเลาะ เพิ่งเติบแต่ก็มีเห็นไปเลยๆนะมีได้ไปเลยๆตัวนี้นะ ได้แต่รอบเสานั้นตัวหนึ่งนั่นแหละ เดี๋ยวเราก็สิเลาะไป อีจังน้อยเราก็เลาะมือเลยทุกคนนี่ก็จะขำเลย เพราะว่ามันฟ้าดังนี่ก็ยังฟ้าดังอยู่ทุกคนเลย กันฟ้าดังเล่นสีบลงนะ เดี๋ยวเราก็สิเลาะมือเลยแบบนี้นะ ตอนนี้ค่อยก็ได้ปี ออกจากทีมงานเลยทุกคนเลย ส่วนทีมงานในผ่านกับผ่านสีเพิ่นก็ พาน้องหมาเมื่อก้อนทุกคนเลย ค่อยสีลงไปหาเก็บผักอยู่โห้ยก่อนตอนนี้นะ กำลังเยอะลงโห้ยตอนนี้ ทางบ้านโทรมาว่าเฮ้อเก็บผักมือนี่เด้อปัดมือนะนะ ก็เลยแวะมาหาเก็บผักก่อน ส่วนทีมงานก็สีพาน้องหมาเมื่อก้อนเลยทุกคน ค่อยกะปี้เอาแต่เขาเลย เดี๋ยวลงไปหาเก็บผักเบิ่งนะว่ามันสิมีบ่หรือมีมีก็ยังมีจักเลย เดี๋ยวลงไปเบิ่งน้ำเดียวทุกคน เดี๋ยวหอดโห้ยแล้วทุกคนเลยเราลงมาหอดโห้ยแล้ว เดี๋ยวเราก็สิเลาะขึ้นไปเก็บอยู่ทางเทิงก่อนจังหน่อย แล้วเราสิเลาะกลับคืนลง เลาะลงนะ มีหรือไม่มีก็ยังบ่จักนะ แต่ก็เห็นอยู่นะนี่ บ่แม่นเท่าเอาเท่าผักเท่าทุกคนเลย ก็จะเห็นแนวกินแนวอื่นก็เอาน้ำคือกันนะ ไปเดี๋ยวเราไปเก็บเบิ่งมานี่ ว่ามันจะมีลายไปทางเทิงเดี๋ยวเราขึ้นไปเบิ่งก่อนเลาะขึ้นมาก็บ่จะมีไปเลยทุกคน มันยังทันได้อ้อลายนะ มันออกแตรอบก้อนพุ เดี๋ยวเฮาก็สิเลาะลงเตอก่อน เลาะลงหาเบิ่งทางเตอทุกคน ว่ามันสิมีบ่ แล้วก็เลาะหากินมื้อเลยนะ ยันขำก่อนนะก็มัน ผักก็กำลังย้อนงามทุกคนเลยนะ อ่าตะ กำลังงามเลยนี่นะนี่ พอดีกินแซ่บนะมื้อนึงมื้อโล กับลาบกับก้อยแซ่บเลยทุกคนเลย บ้านคอยเขาเอิ้นผักตะเปะ บ้านชูเจ้าจะเอิ้นผักเลยก็ยังไม่จักเดี๋ยวเฮาเก็บแล้วก็เลาะลงเตอแล้วก็มื้อเลยทุกคนเลย เลาะลงมาฮอดผีก็บ่เยอะมีไปเลยทุกคนเลยนะ น้ำก็เยอะแห้งหมดแล้ว เดี๋ยวเฮาก็เลาะลงไปอีกนะเลาะลงไปอีกแล้วไปหึ้นอยู่ทางพวก มันบ่จะมีบ่จะอ้ออะนะ แต่ก็ได้ก็บ่หลายทุกคนเลยพอแต่ได้กิน เดี๋ยวเราเลาะลงไปเบิ่งอีทางเตอมันละมีบ่ เลาะหาเก็บผักก็ สุดลำห้วยเลยทุกคนเลย บัดนี้เฮาก็สิมื้อที่พักพุ่นแล้วบัดนี้นะ เมื่อหาซุ่มเขาในพานไปแล้ว จากเขาฮอดแล้วบอกว่ายังมีจักนะ ผักก็ได้ พอแต่ได้กินเนาะทุกคนเลย ได้น้อยหนึ่งมันบ่จะออกไปเลย ไปบัดนี้เฮาก็มือตูบไปเลยบัดนี้ ยางกายมานี่เห็นกลมมาให้ทุกคนเลยนะ กำลังสุก นกกาบ่เฮาไปเลยนะ แต่ก็มีอยู่ หรือว่ามันขำบ่นั่นเลยแหละ อากาศก็ครึมๆด้วยนะนกก็บ่เฮา มันแดดเดี๋ยวมาฝึกเบิ่งทุกคนนะ น่ากำลังล่นเดี๋ยวนี้นะ คอยยิงนกได้ตัวหนึ่งทุกคนเลยนะ นกเลิง คันมันแดดน่าจะเฮาหลายนี่นะ อ่ะเดี๋ยวเรากระชิเมอร์แล้วยันมันขำทุกคนซุ่มในผ่านเพิ่นก็น่าจะบ่ทันมาฮอดทุกคนเลย อ่ะก็มาฮอดนะค่อยก็ บ่เห็นเพิ่นเลยสงสัยยังทันได้มาฮอด ระหว่างทางมาก็ได้นกตัวหนึ่งทุกคนเลยนะ ว่าเซอร์มัน ฝนบ่ตกละ ฟ้าบ่ครึ้มมันแดดนี่ เจ้าว่าเฮาหลายทุกคนเลยแต่เบิ่งมันแดดค่อยจึงเอามาเบิ่ง มาฝึกเบิ่งทุกคนเลย ผ่านเพิ่นในผ่านเพิ่นยังบ่มาเลยนี่แต่ในฮอดทุกคนเลยเบิ่งนี่อ่าตะมวยขนาดทุกคนนะ ยางกับฟ้าวได้นะ ในผ่านเพิ่นก็ยังบ่มาค่อยมาฮอดก้อนนะปีเดียวแต่หึงแล้ว สงสัยหานั้นมานำทางและหากินมานำทางทุกคนในเบิ่งนี้นะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เช่นนี้ทุกคนก็ขอขอบใจผู้ที่เอามาเบิ่งมาชมและก็มาเป็นกำลังใจให้นะ เดี๋ยวรอลุ้นคลิปต่อไปทุกคนเลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เช่นนี้ละ สบายดี